สวนสวยนะครับ ใกล้ตัวเมืองปราจีน ทุเรียนติดลูกแล้วนะครับ เพิ่งเก็บผลใหม่ๆนะครับ ใบก็จะน้อยหน่อยนะครับ นี่ครับ ออยากมีสวนทุเรียนเป็นของตัวเองนะครับ หรืออยากมีบ้านสวนไว้พักผ่อนนะครับ แปลงนี้ตอบโจทย์ ขนาดกำลังดี พื้นที่สวย สามไร่สองงาน แปดสิบเก้า ตารางวานะครับ ยกแปลงเพียง สี่จุดสี่ ล้านบาท เฉลี่ยไร่ละ หนึ่งล้านเศษๆนิดๆนะครับ ตำบลดงขี้เหล็ก อำเภอเมืองปราจีนบุรี ทุเรียนต้นใหญ่นะครับ หกสิบห้า ต้น นี่ครับ อายุ เจ็ดถึงแปด ปีนะครับ ให้ผลแล้ว เสริมด้วยทุเรียนเพิ่มอีกบางส่วนนะครับ หนึ่งถึงสาม ปี ปลูกซ่อมนะครับ ประมาณ ยี่สิบ ต้น มีที่ว่างด้านหน้าแปลงนะครับ ถมดินไว้แล้วนะครับ รองรับสำหรับการปลูกบ้านนะครับ หรือจะปลูกโรงเรือนนะครับ แล้วแต่นะครับ วิวด้านหลังเห็นทิวเขา นี่ครับ สูดอากาศบริสุทธิ์ได้ทุกวันนะครับ ถนนเข้าออกเป็นทางสาธารณะ สะดวกไม่เปลี่ยว ใกล้ตัวเมือง ใกล้ตลาด ใกล้ห้าง ใกล้โรงพยาบาล เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะครับ นี่ครับ ใกล้ตลาดต้องชม ใกล้วงเวียนนเรศวร เก้า กิโล ตัวเมืองปราจีนนะครับ ใกล้โลตัส โรบินสัน โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร สิบสี่ กิโล นครนายก สามสิบ กิโลนะครับ ซื้อมาขายไปก็ได้ ซื้อประกอบเป็นอาชีพเสริมเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ได้นะครับ สนใจโทรได้สอบถามได้นะครับ นัดดูสถานที่จริง ต่อรองราคาได้ครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ